やっべえ。あれあれ、女の子なのに猛烈かっこいいじゃん。悪い、すず。
อุ้ยทั้งสวยทั้งเท่สมกับเป็นพระเอกจริงๆเลย <laughs> สวัสดีครับผม HedYung นะตอนนี้อยู่ในรายการเขย่าAnime กันอีกแล้วนะนั่นก็คืออนิเมะเรื่อง Ayakashi Triangle ตอนแรกกะว่าจะไม่ทำเรื่องนี้นะครับผมแต่ว่ามันเป็นความบังเอิญนะเผลอไปเห็นโดยบังเอิญซึ่งก็เป็นคนวาดคนเดียวกันนะครับผมกับ To Love Ru ด้วยเฮ้ยน่าสนใจมากแต่ก่อนที่จะไปคุยอะไรกันนะผมก็ต้องไปดูเรื่องย่อกันก่อนเลยแล้วกันโดยมันจะเป็นเรื่องราวนะครับผมของญี่ปุ่นที่เต็มไปด้วยภูตผีปีศาจที่ถูกเรียกว่าอายาคาชิและพระเอกของเรานะครับผมคาซามากิมัตสึริเนี่ยก็ต้องปกป้องนะครับผมเพื่อนสมัยเด็กของเขาเนี่ยจากพวกภูตผีปีศาจหรือว่าอายาคาชินั่นเองเพราะว่าเพื่อนสมัยเด็กของพระเอกหรือว่าคานาเดะซุสุจังเนี่ยมีความสามารถในการดึงดูดภูตนะครับผมมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วและมันก็เริ่มดึงดูดแรงขึ้นเรื่อยๆถ้าเทียบกับสมัยเด็กนะครับผมเธอยังดึงดูดเฉพาะแบบว่าพวกอายาคาชิหรือว่าภูตผีที่ดูปลอดภัยดูแบบว่าไม่อันตรายเท่าไหร่แล้วพระเอกในตอนนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ชั้นประถมอยู่ยังไม่ได้รับการฝึกฝนให้เป็นแบบว่ามือปราบภูตและเมื่อมัตสึริเนี่ยเริ่มเข้าม.ต้นนะครับผมเขาก็เริ่มออกห่างจากเพื่อนสมัยเด็กอย่างซุสุเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อไปฝึกฝนการปราบปีศาจนะครับผมและก็ปกป้องซุสุเนี่ยจากที่ไกลๆและก็ยังคอยกำจัดนะครับผมเหล่าอายาคาชิที่เข้ามารังควานหรือว่าอยู่รอบตัวของซุสุและเพราะเหตุนี้เนี่ยจึงเกิดความเข้าใจผิดนะครับผมว่าพระเอกเนี่ยเปลี่ยนไปซุสุเนี่ยคิดว่าพระเอกเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับผมคอยกำจัดแล้วก็ทำลายเหล่าภูตนะครับผมทั้งที่เธอก็รู้อยู่แล้วว่าภูตอ่ะมันไม่ได้มีแค่ตัวไม่ดีนะตัวดีก็มีจนวันหนึ่งนะครับผมความจริงก็ได้เปิดเผยว่าซุสุจังนั้นไม่ได้มีแค่ความสามารถในการดึงดูดภูตธรรมดาแต่เธอมีความสามารถในระดับอายาคาชิมิโกะเป็นตัวตนที่มีพลังมหาศาลนะครับผมและก็เป็นที่ต้องการของเหล่าอายาคาชิที่เมื่อเหล่าภูตผีได้กินเธอเข้าไปเนี่ยจะมีพลังมหาศาลนะครับผมทำให้ซุสุจังเนี่ยเป็นเป้าหมายนะครับผมของราชาแห่งอายาคาชิอย่างชิโรกาเนะเทพแมวปีศาจในตำนานที่ต้องการที่จะกินซุสุจังเข้าไปเพื่อเพิ่มพลังภูตตัวพระเอกอย่างมัตสึริเนี่ยก็รู้เรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับผมก็เลยพยายามปกป้องซุสุจังเอาไว้จึงได้เกิดการต่อสู้กันระหว่างชิโรกาเนะนะครับผมกับมัตสึริตอนแรกพระเอกก็สู้ไม่ได้หรอกนะครับผมแต่ว่ามีวิชาลับไงในขณะที่ชิโรกาเนะเนี่ยกำลังจะถูกผนึกนะครับผมเขาก็ได้ใช้พลังเป็นเวทต้องห้ามนะครับผมกับพระเอกเป็นคาถาปลุกเพศนะครับผมทำให้พระเอกเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงใช่แล้วครับผมตอนนี้ก็คือพระเอกได้กลายเป็นผู้หญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่สำคัญก็คือน่ารักมากๆอีกด้วยนะครับผมและเพื่อปกป้องนะครับผมสื่อเนี่ยให้ใกล้ชิดมากกว่าเดิมนะครับผมก็เลยต้องไปโรงเรียนด้วยกันเลยและแล้วเรื่องราวสุดป่วนนะครับผมของพระเอกที่กลายเป็นสาวม.ปลายนะครับที่ต้องปกป้องเพื่อนสมัยเด็กพร้อมๆไปกับการแก้คำสาปนะครับผมให้กลายเป็นกลับเป็นผู้ชาย <laughs> ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว <laughs> บอกเลยว่าทั้งลายเส้นและก็การดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยมีความคุ้นเคยมากๆคือได้กลิ่นอายของ To Love Ru แบบเต็มๆแต่ก็ต้องขอยอมรับเลยว่าที่ผมมาดูตอนแรกเนี่ยเป็นเพราะว่าอยากจะหา moment แบบยูริยูริก็ในเมื่อพระเอกเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงใช่ไหมมันก็ต้องมี moment บ้างแหละแต่ส่วนตัวผมนะเอาแบบว่าในฉบับอนิเมะเท่านั้นนะผมว่าเขายังใช้พระเอกเนี่ยร่างผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่คือไม่ได้หมายถึงว่า service ไม่พอนะคือ service เยอะเลยแหละยิ่งแบบว่าแบบ uncen นะ คุ้มค่ามากๆ ที่บอกว่าไม่ค่อยคุ้มเนี่ยเป็นเพราะว่าคือตอนมันน้อยใช่ไหมล่ะก็เลยต้องเอาฉาก service แล้วก็เนื้อเรื่องหลักเนี่ยผสมผสมกันไป แต่ผมคิดว่าเหมือนมันยังขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งแล้วหลังๆเนี่ยก็จะเน้นแบบว่าเนื้อเรื่องไปเลยทำให้ไม่สามารถที่จะดึงเสน่ห์ของตัวละครเนี่ยออกมาได้มากที่สุด ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็แบบว่าอย่าง To Love Ru อย่างเงี้ยที่แบบว่าเป็นตอนพิเศษตอนหนึ่งไปเลย หรือไม่ก็เนื้อเรื่องไปเลย และเพราะว่า To Love Ru เนี่ยตอนมันเยอะใช่ไหมถึงแม้ว่าจะเอาฉาก service หรือว่าเนื้อเรื่องเนี่ยผสมกัน มันก็ยังดูกลมกล่อมแล้วก็ดึงเสน่ห์ตัวละครออกมาได้เรียกว่าดีกว่านิดนึง และสำหรับใครที่งงว่าใช้ร่างผู้หญิงไม่คุ้มคือยังไง ก็คือให้ลองไปดูแบบว่าอนิเมะเรื่อง Kämpfer ดูนะครับ อันนั้นคือใช้คุ้มมาก กลับมาที่เรื่องอายาคาชินะครับ ก็คือว่าตัวละครมันเยอะใช่ไหมล่ะก็เลยต้องแนะนำตัวละครไปด้วย แล้วก็สอดแทรก moment นะครับผมของพระเอกเนี่ยในรั้วโรงเรียนไปอีกนิดนึง สรุปเลยก็คือมันไม่พอนะครับผมต้องการตอนมากกว่านี้ <laughs> ด้วยความสงสัยนะผมก็เลยไปดูในมังงะโอ้โหผมเข้าใจแล้วนะครับผมก็คือตัวอนิเมะเนี่ยเหมือนโปรโมทเท่านั้นนะครับผมแต่มังงะเนี่ยของจริงเลยนะและเส้นคมๆที่คุ้นเคยนะครับฉาก service นี่คือสุดยอดที่สุดนะครับแล้วก็ใช้ moment ที่ผมต้องการอย่างเช่น moment พระเอกเป็นผู้หญิงเนี่ยได้อย่างคุ้มค่ามากๆนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะฮะชื่อเรื่องอย่าง Ayakashi Triangle เนี่ยก็สื่อถึงความสัมพันธ์ทั้ง3นะครับผมก็คือพระเอกทั้งร่างชายและก็ร่างหญิง แล้วก็สื่อจังของดีที่คุณไม่ควรพลาด